สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
SUZUKI THE KOP END นะครับ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
กับประเด็นต่างๆของลิเวอร์พูลนะครับ
ครับ
ก็อยู่กับพอสอลอนโซและผมตังกุยนะครับ ช่วงนี้ตอนนี้เราจะมาคุยกันถึง ลิเวอร์พูล 2.0
สนับสนุนโดย Suzuki You Drink Don't Dive ธนาคารกสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ รถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ
เบอร์ดี้แบล็คเรดชูการ์หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง
อืม
คำนี้เราก็ได้ยิน เป็นครั้งแรกตอนที่เจอร์เก้นคล็อปเขาให้สัมภาษณ์นะ
คือคล็อปเป็นคนพูดเองแหละ
คล็อปพูดเอง
ครับผม
นะครับว่าตอนนี้ก็คือมันไม่ใช่ อะไรนะปีที่ 8 ของเขา
เป็นปีแรกคือเหมือนนับใหม่อะ
เป็น มันน้ำใหม่เป็นปีแรกของเขากับทีมชุดใหม่ของเขานะประมาณนั้นนะครับ 2.0 ก็เป็นที่พูดถึงกัน
นับใหม่ ครับผม อืม ครับผม
แน่นอนว่าลิเวอร์พูล 2.0 เนี่ยมันมีหลากหลายจุดให้เราได้มองนะฮะกองหน้ากองกลาง
อืม อืม
แนวรับหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของกองกลาง
ครับ
แล้วก็
ใช่ครับ
ลงไปในรายละเอียดเนี่ยก็เป็นกองกลางแต่ละคน
อืม
หนึ่งในคนที่เราจะนำมาพูดถึงวันนี้ก็คือติอาโก้ อัลคันตาร่า
ใช่ครับแล้วเตียโก้เนี่ยเอาว่างตามตรงก็อยู่ในยุค 1.5 แล้วกันถ้าเรียก 1.5 ก็คือ
1.5
1.0 ก็คือจะมีจีนี่วานาดุมจอร์แดนเฮนสันแล้วก็ฟาบินโยส่วน 1.5 ที่เรียกก็คือเตียโก้เข้ามาตอนฤดูกาลหลังจากได้แชมป์พรีเมียร์ลีกก็คือปี 2020 นะแต่เขาก็ยังอยู่เนี่ยแต่พอเข้าสู่ 2.0 แล้วเนี่ย ถามว่าเขาจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะเป็นส่วนหนึ่งในทีมชุดนี้
เขาจะอยู่ตรงไหนในลิเวอร์พูล 2.0 เพราะว่าตอนนี้
อืม
ช่วง 2-3 เกมที่ผ่านมาเราจะเห็นได้ชัดแล้วว่ากองกลางตัวจริงของลิเวอร์พูลเนี่ยมันยืนพื้นแล้ว
โอ้ ใช่ครับ
ที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซโบสไลแล้วก็เคอร์ติสโจนส์
ใช่ครับ
นะสามคนนี้ก็เล่นร่วมกันใน 3 เกมที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีสถิติ
ครับ
ที่เรานำมาบอกกันผ่านบอล
อืม
เข้าเป้า 216 ครั้งจาก 228 ครั้งนะ
โอ้โห
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำคือ90เกือบ
ตี
95% นะ
ถือว่าเยอะมากนะ
เกือบเยอะมาก200 ครั้งเข้าเป้า190 ครั้งอ่ะ
คือพลาดไปแค่ 12 ครั้งอ่ะจาก 228
ใช่
โอ้โห
นะก็เพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอิทธิพลที่มองเห็นชัดเจนว่า 3 คนนี้เขาเล่นร่วมกันได้ดี ถ้าจำแนกออกมาแม็กอลิสเตอร์เนี่ยคือ
ครับ อืม
86 จาก 90 คือ
ครับ
86 เข้าเป้าจ่ายบอลถึงเพื่อนไม่เสียบอล
อืม ครับ
จากการจ่ายทั้งหมด 90 ครั้ง ความแม่นยำคือ
อืม
96% บวกกับอีก1
ครับ
แอสซิสต์
ครับผม
ก็ลูกที่ตักให้กับ
ดาวิน
ดาวินนูนเยสโซโบสไล ผ่านบอล 87 ครั้งเข้าเป้า
ครับ โอ้โหพลาด 6
81 คิดเป็น 93%
ใช่
ใช่ไหม
ครับผม
แล้วโจนส์เนี่ยเปอร์เซ็นต์เข้าเป้ามากกว่าโซโบสไลอีก
ใช่
เท่ากับแม็กอลิสเตอร์เลย
ครับผมก็คือตีเป็นเปอร์เซ็นต์เท่ากันแต่ก็คือตัวด้วยจำนวน คือออกบอลเนี่ย51 ครั้งแล้วก็เข้าเป้าเนี่ย49
ผ่านบอล51 ครั้งเข้าเป้า49คือพลาดไปแค่2
ใช่
ถูกไหม
ครับ
เพราะนั้นเนี่ย ในการเล่นร่วมกัน3คนนี้มันก็ลงตัวแล้วก็นอกเหนือจากการผ่านบอลเนี่ย
อืม ครับผม
มันยังมีเรื่องสถิติการเข้าปะทะแย่งบอลซึ่งก็ถือว่าเป็น จุดเด่นของกองกลางลิเวอร์พูล
ใช่ใช่แล้วทุกคนคอยเอื้อกันนะในการเนี่ยมีสถิติบอกด้วยพี่กุยการเข้าปะทะบอลสำเร็จอะรวมกันนะ8 ครั้งนะแต่ครึ่งหนึ่งของในนั้นอ่ะเป็นเคอร์ติสโจนส์ที่ทำได้
8 ครั้ง เป็นของเคอร์ติสโจน
มากสุดก็คือ4 ครั้ง
คือ4 ใช่ไหมฮะ
โอ้โหแล้วก็มีการผ่านบอลที่เป็นจังหวะสำคัญเนี่ยรวมกัน6 ครั้ง มีตัดบอล2 ครั้งแล้วก็มีเคลียร์บอล2 ครั้งแล้วก็มี
ใช่
ลูกที่จ่ายเข้า
เข้าสู่พื้นที่แดน 3อ่ะ
พื้นที่สุดท้าย อ่า
แดน 3ก็คือแดนเข้าทำอ่ะ
20 อ่าใช่
25 ครั้ง
25 ใช่ครับ
ใน25ครั้งเนี่ยเป็นของโซบอสไล
10 อืม
10นะครับเพราะนั้นเนี่ย3คนนี้มันดูเล่นด้วยกันแล้วมันลงตัว ใช่ไหม
ใช่
การผ่านบอลแม่นยำก็ในระดับ90กว่าเปอร์เซ็นต์การเข้าปะทะทำได้
อืม ครับ อืม
ผ่านบอลในพื้นที่สุดท้ายทำได้แอสซิสต์ก็มี
ใช่ ครับ
ทีเนี้ย โอเคคนที่เป็นสำรองอยู่ตอนนี้คือฮาวิเอเลียต สเตฟานไบเซติช
ว่าแต่
ก็ต้องรอโอกาสของตัวเองไปก่อน
ใช่
มีใครอีก
มีไกรอันกับเฟนแบกที่ต้องปรับกำลังอยู่ปรับตัวอยู่อ่ะ
และกาเฟนแบก แล้วก็เตียโก้เนี่ยยังเจ็บเตียโก้เนี่ยทีเนี้ยถ้าเกิดเตียโก้หายเจ็บกลับมาเขาจะอยู่ตรงไหนตรงนี้น่าคิดเหมือนกันนะ
ครับ แล้วก่อนจะถึงเตียโก้ยังมีวาตารุเอนโดอีกคนหนึ่งนะที่ยังไม่ได้พูด
มีเอนโดอีกคนนึงใช่ไหม
ก็คือเตียโก้เนี่ย รออยู่3 คน4 คนด้วย เอนโดกาเฟนแบกเอเลียตไบเซติช
ก็ต้องมาคุยว่าถ้าเกิดว่าเขาพร้อม
อืม
เขาจะอยู่ในตำแหน่งตรงไหนถูกไหม
อืม
สี่คนนี้เขาเป็นรองใครบ้าง
ครับ
หรือว่าในตำแหน่งตัวจริงเขาเป็นรองใครบ้างคือถ้าว่ากันถึงคุณภาพของเขาเนี่ย พี่ว่าก็คงไม่มีคำถามอะไร
โอ้ ใช่ครับ
ใช่ไหมเขาสามารถเป็นตัวจริงได้ถ้าเราต้องมองเขาในแง่ที่ว่าเขาฟิตสมบูรณ์ดีนะ
อืม ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาเล่น กับ น้องอีก2คนที่ อยู่ในช่วงพีคขึ้นมาเหมือนกันสมมติว่าเขาเล่นกับโซบอสไลแล้วก็แม็กอลิสเตอร์เนี่ย
อืม ครับ
มันอาจจะทำให้เขาเล่นได้ ง่ายขึ้นหรือว่าได้โชว์อะไรมากขึ้นก็ได้ถูกไหม
อืม
ตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ
ใช่ครับ คือจุดเด่นน่ะเราทราบมันอยู่แล้วเตียโก้คือการออกบอลการพลิกจังหวะการสร้างสรรค์เกมจากแดนลึก แต่ทีเนี้ยเรื่องของร่างกายเป็นคำถามว่าแต่อย่างที่พี่กุยบอกถ้า ไอ้ขนาบข้างซ้ายขวาเขาอะมีทั้งแม็กลิสเตอร์กับโซโบสไลมันอาจจะทำให้เขาไม่ต้องเจอแรงปะทะที่เหมือนแต่ก่อน เพราะจะมีสองคนที่คอยซับก่อนที่จะมาถึงเขามีคนแบบคอยช่วย แล้วเขาก็มีหน้าที่การออกบอล คืออย่างแม็กลิสเตอร์เขาก็ไม่ที่เล่นนะตอนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ปะทะหนักมากไม่ต้องใช้ร่างกายเยอะ แค่ใช้ความ ฉลาด
อ่า
การออกในการออกบอลซึ่งตรงเนี้ยติอาโก้มันก็มีเหมือนกัน
อืม
นะมันก็น่าสนใจว่าถ้าเขาเข้ามาอยู่ตรงตำแหน่งเนี้ย มันจะทำให้เขาดี ดีหรือเปล่าอืม
อืม ก็คือแต่ละคนเนี่ยมันก็มีจุดเด่นของตัวเองแตกต่างกันไปอะนะ
ครับ อืม
คืออย่างเอนโดเขาก็เป็นรับชัดเจนถ้าต้องการแบบรับ
อืม
แบบว่ารับสัก90%เนี่ยก็คือเอนโดมันตอบโจทย์ได้กับไบเซติชอะไรแบบเนี้ยแต่ว่า
ครับ อืม
อย่างติอาโก้เนี่ย พี่ว่าเขาทำหน้าที่ได้หลายแบบนะโอเคเขาอาจจะไม่ได้ตัดตัวตัดเกมที่แบบว่าแบบเนี้ยบเหมือนฟาบินโญ่เหมือนอะไรแต่ว่า
อืม
คุณสมบัติของเขาเนี่ยมันก็มีส่วนช่วยให้ทีมมันสมดุลขึ้นนะเพียงแต่ว่าโอเคที่ผ่านมาด้วยสภาพร่างกายด้วยเราก็
อืม
เหมือนกับว่าเราไม่เห็นเขาในฟอร์มที่ดีที่สุดสักทีแต่เขามีเซนส์ฟุตบอลที่
ครับ
เรียกว่าสูงในระดับที่ เป็นเบอร์ต้นๆของทีมอยู่แล้ว
ใช่
ไม่ใช่แค่ในกองกลางนะเรื่องเซนส์ฟุตบอลมันไม่มีปัญหาสำหรับเขาการให้บอลหรือว่าจังหวะ
ครับ อืม
ที่เขาจะผ่านบอลที่มันได้เปรียบคู่ต่อสู้เนี่ย
อืม
ก็เชื่อว่าเขาสามารถทำได้ดีไม่แพ้สิ่งที่ภาพที่เราเห็นกับโซบอสไลแล้วก็แม็กอลิสเตอร์
ครับ
นะทีนี้ ถ้าเราวางโจทย์ไว้ที่ว่าเขาฟิตสมบูรณ์ 100% เนี่ยพี่ว่ามันก็น่าตื่นเต้นในอีกแบบหนึ่งคือตอนนี้คือเราไม่ได้ใช้งานเตียโก้
ใช่
จนบางทีเรารู้สึกว่าเขาไม่มีประโยชน์ละ
อืม
ทั้งที่จริงๆเขายังมีประโยชน์เขายังอยู่กับทีม
ครับ
แล้วก็ โอเคเรื่องสภาพร่างกายมันก็ต้องลุ้น เอาใจช่วยไปด้วยอะว่าให้เขาสมบูรณ์
อืม ครับ
ถ้าเขาสมบูรณ์เนี่ยพี่ยังมองว่าเขาเนี่ยเป็นตัวจริงได้เลยด้วยประสบการณ์ที่เขามีในทีมอะนะ
อืม ครับ
แล้วก็เขาไม่ได้เป็นรองใครอะเตียโก้นะคือโอเคอย่างน้อยตอนนี้ถ้าความสดในแง่ที่ว่าซื้อมาแล้วเป็นตัวจริงเนี่ยสองคนมันนำมาบิ๊กแม็กกับไอโซโบใช่ไหม
อืม ครับ ครับ
กาเฟนแบกเนี่ย ขึ้นมาได้พี่มั่นใจว่าด้วยสไตล์ที่เห็นเนี่ยขึ้นมาได้มันก็จะมาแย่งกัน
อืม อืม
แล้วก็อาจจะทำให้เคอร์ติสโจนเนี่ยเคอร์ติสโจนก็มีสิทธิ์ที่จะหล่นไปเป็นตัวสำรองได้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ก็พี่มองว่าเขายังอยู่ในทีมนะ
อืม
แต่ว่า เวลาของเขาในการพิสูจน์ตัวเองอ่ะมันก็จะมีแค่ฤดูกาลเนี้ย คิดว่าถ้าจบฤดูกาลเนี้ยมันน่าจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างละ
ใช่ ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าลิเวอร์พูลก็เดินหน้าสู่ 2.0 แบบเต็มตัวด้วยกาเฟนแบกด้วยแม็กอลิสเตอร์ด้วยอะไรแต่ว่าถ้าในฤดูกาลนี้เนี่ย
ใช่ ครับ
พี่มองว่าถ้าเขาหายเจ็บกลับมาแล้วสมบูรณ์เนี่ยเขาก็เป็นตัว จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่สำคัญของทีมได้
ใช่ใช่เพราะด้วยประโยชน์ของเขาอ่ะมันสร้างความแตกต่างให้กับแดนกลางได้ไงแล้วลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม
2.0 เนี่ยอย่างที่เราเห็นกันในช่วง 3-4 เกมหลังสุด เน้นการครองบอลไงก็คือแดนกลางเหมือนเป็นตัวห้องเครื่องเนี่ยทั้ง3คน
อืม
แบบสามารถครองบอลจน dominate เกมได้
อืม
ซึ่งติอาโก้ก็เป็นเหมาะสไตล์นั้นไม่ต้องมารับหน้าที่เป็นตัวรับอะไรที่มันเพราะว่า
อืม
มันด้วยการที่เราครองบอลน่ะเราก็ไม่ต้องเล่นเกมรับเยอะ
อืม
เราครองบอลอยู่แล้วบอลอยู่กับเรา
อืม
ซึ่งจุดเนี้ยติอาโก้มันถนัด
อืม
คือปีนี้อย่างที่พี่กุยบอกก็คงจะเป็นปีที่เขาปีครั้งสุดท้ายแหละที่จะได้พิสูจน์โอกาสจริงๆนะถ้า
อืม
ไม่ใช่ปีนี้ปีหน้าก็อาจจะต้องคุยเรื่องของการ การแยกทางอะไรอย่างเงี้ย ครับ
ก็รอดู เบื้องต้นก็คือรอเขาหายเจ็บกลับมา
ใช่ครับ
แล้วก็ฟิตสมบูรณ์ก่อนแล้วก็ลิเวอร์พูลมีเกมเตะเนี่ย3รายการ4 รายการถ้ารวม
อืม
FA ครับในเดือนมกราคมที่เข้ามาด้วยเนี่ย
อืม
4รายการเนี่ยถ้าเกิด ลงสนามหมดเนี่ยก็คือทุกคน อยู่ในข่ายที่จะได้รับการ ลงสนามหมด
ครับ
ถูกไหมมันอาจจะต้องหมุนเวียนตัวผู้เล่นเพราะฉะนั้น
อืม
เขาก็ยังอยู่ในทีมยังอย่าเพิ่งลืมเขาอย่าเพิ่งบอกว่าเขาหมดแล้วนะ
อืม
ก็ เป็นกำลังใจเอาใจช่วยกันเพราะว่ามาตรฐานของเขาก็ยังเป็นนักเตะระดับ ท็อปอยู่
คือด้วยฝีเท้าอะระดับท็อปยุโรปเลยแหละนะ
นะติอาโก้
อืม
อัลคันทาร่าแล้วก็มันน่าตื่นเต้นนะถ้าเกิดว่าเราจะได้เห็นติอาโก้ อัลคันทาร่า ที่ฟิตสมบูรณ์น่ะลงเล่นในทีมชุดนี้กองกลาง
ครับ
ลองนึกภาพอ่ะยืนร่วมกับแม็กอลิสเตอร์ร่วมกับกราเฟนแบร์กตัวบอสไลน์หรืออะไรหรือใครก็ตามเนี่ยมันก็น่าตื่นเต้น
โซ อืม ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ข้างหน้าตอนนี้ที่มันกำลังแบบโอ้โห peak ๆเนี่ยมันอาจจะได้บอลที่แบบสวยๆจาก ติอาโก้ได้อีก
ใช่
นะเพราะนั้น ลิเวอร์พูล 2.0 เนี่ยก็ยัง คงมีติอาโก้ อัลคันทาร่าอยู่
ครับ
นะอย่างน้อยๆก็ว่ากันไปถึงตอนที่เขาฟิตสมบูรณ์ แล้วก็เราก็เป็นเรื่องที่เราต้องเอาใจช่วย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับผม
โอเคก็ในช่วงท้ายนี้นะครับฝากไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ โปสเตอร์แล้วก็หนังสือคู่มือ
อืม ใช่ครับพี่กุย
นะครับพรีเมียร์ลีกรวมถึงลีกใหญ่ๆของยุโรปนะครับของทาง
ครับ
Siamsport ที่ผลิตออกมาเป็นสิ่งพิมพ์นะครับ
ครับ
แล้วก็ฝากรายการสยามกีฬาเดลี่ไว้ด้วยนะครับช่วงนี้ก็ทางYouTube ของ Siamsport รวมถึง YouTube ของสยามกีฬาแล้วก็ Facebook ของสยามกีฬาเนี่ย มีรายการใหม่ขึ้นมาก็เป็นรายการที่เรียกว่าเหมือนรายการเล่าข่าวรายการที่นำเอาข่าวกีฬาทั้งในประเทศนอกประเทศฟุตบอลนอกฟุตบอลไทย
ครับ อืม
นำมาพูดคุยกันช่วงนี้ก็อาจจะหนักในเรื่องของเอเชียนเกมด้วย
ใช่ครับ
นะแล้วก็มีรายการพิเศษเอเชียนเกมช่วงเช้าด้วยนะ
อืม
ส่วนรายการสยามกีฬาเดลี่เนี่ยเที่ยงตรง
ครับผม
ไลฟ์นะครับก็เจอกันสดๆจันทร์ถึงศุกร์
ครับผม
นะครับ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับการแข่งขันฟุตบอลระดับยุวชนนะครับซึ่งทาง Siamsport เนี่ยผนึกกับทาง Asset ไว้นะครับระเบิดศึกฟาดแข้งรุ่นจิ๋วครับในที่ชื่อว่า Asset ไว้สยามกีฬาครับ 2023 นะครับสานฝันแข้งยุวชนสู่นักบอลอาชีพซึ่งเป็นรายการที่ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 380,000 บาทเลยนะครับก็แบ่งเป็น 3 กลุ่มครับก็คือรุ่นอายุไม่เกิน 8 ปีรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีแล้วก็รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีนะครับก็ในชื่อว่าจูเนียร์ครับก็สามารถสมัครกันได้แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน ใครที่สนใจเนี่ยก็สแกน QR code ที่ขึ้นอยู่บนทางหน้าจอนะครับแล้วก็ติดตามการแข่งขันของทัวร์นาเมนต์นี้ได้นะครับที่ทุกช่องทางของสยามกีฬาครับนะครับ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ท้ายรายการตรงนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับขอขอบคุณรถยนต์ Suzuki ขอบคุณรถยนต์ Suzuki You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน ด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทย ภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ สัมผัสรถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทยครับ บริการทุกระดับประทับใจ K-Bank ชวนคนไทยอัปเดตสติป้องกันสตางค์ทุกวันนี้มิจฉาชีพเปลี่ยนรูปแบบการหลอกลวงอยู่ตลอดเวลา เพื่อรู้เท่าทันเคสกลโกงต่างๆ และวิธีป้องกันตัวเอง เช่น กู้เงินจากนายหน้าเถื่อน ไม่ได้เงินแถมเป็นหนี้ คลิกลิงก์แปลก เสี่ยงเงินหมดบัญชี ขายบัญชีม้า มีความผิดมีโทษตามกฎหมาย romance scam หลอกให้รักแล้วลวงเงิน สินค้าถูกโอเวอร์เกินจริง ไม่ได้ของแถมเสียเงิน ทาง K-Bank ได้รวบรวมเอาไว้ด้วยสารานุโกง อัปเดตสติป้องกันสตางค์ติดตามรายละเอียด หรือแจ้งเหตุภัยจากมิจฉาชีพที่ Line Official KBank Live หรือโทร 02 888 8888
ขอขอบคุณนะครับ รถจักรยานยนต์ Alpha v o l a n t i s โดดเด่นทุกความเป็นคุณครับ
ขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Alpha Volantis โดดเด่นทุกความเป็นคุณ Horizon 300 รถจักรยานยนต์พรีเมียมออโตเมติกรุ่นแรกจาก Alpha Volantis Horizon 300 โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่อยู่ในมิติตัวรถขนาดคล่องตัว ด้วยน้ำหนักตัวรถเพียง 138 กิโลกรัม ทำให้ขับขี่เคลื่อนตัวง่ายขึ้น ควบคุมน้ำหนักรถสบายขึ้น และใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น แต่ยังคงความสนุกในการขับขี่ตามแบบฉบับเครื่องยนต์ 300 ซีซี Horizon 300 ยกระดับที่สุดแห่งความหรูหราดีไซน์ระดับพรีเมียม กับชุดตกแต่งโครเมียมรอบคัน สอดรับกับท้ายรถรูปทรงเพรียวลมพร้อม Air Intake เพื่อระบายความร้อนภายใต้เบาะออกทางด้านข้างด้วย side vent สะท้อนความโดดเด่นยิ่งขึ้นกับระบบไฟส่องสว่าง Full LED พร้อมไฟหน้า Daytime Running Light และชุดไฟเลี้ยวรวมกันในชิ้นเดียว ส่วนมาตรวัดความเร็วเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ ปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ ตอบรับทุกไลฟ์สไตล์ให้ขับขี่สบายยิ่งขึ้น ด้วยที่พักเท้าขนาดใหญ่ พร้อมองศาความเอียงที่ได้รับการออกแบบ ให้รองรับกับทุกสรีรศาสตร์ของผู้ขับขี่ นอกจากนี้ยังมีที่ชาร์จไฟสำรองขนาดอเนกประสงค์ USB 2 ช่อง มีช่องเก็บของด้านหน้าล็อกกุญแจได้ รวมถึงช่องเก็บของที่ง่ายต่อการใช้งาน Horizon 300 มีทั้งหมด 3 สีได้แก่ สีน้ำเงิน Alpha Blue สีเทา Hazy Sky Grey และสีดำ Deep Space Black ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 29,900 บาท สำหรับผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 079 1865 Facebook Alpha Volantis เว็บไซต์ alphavolantis.com และ YouTube Alpha Volantis ขอขอบคุณ Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลองครับ Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยต้องลอง เลือกกาแฟดำต้อง Birdy Black Less Sugar หอมจัดเข้มจริง อร่อยสุดๆ ต้องลอง น้ำตาลน้อยกว่าแค่ 35 แคลอรี่ อร่อยและดีขนาดนี้ ป่องนี้ต้องลองเลย
วันนี้น้องฮอสโซลอนโซนะครับผมตังกุยลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ